ถ่ายต่อ อีกสิบสอง สิบสอง สี่ ห้า มา เกิน A ยังไม่ เอส อาร์ ยังไม่ออก ต่อเลยให้ไว S ออกไปแล้ว เอ อาร์ ออกไปสองใบแล้ว โอ้โห เหลือลุ้น SAR แล้ว ยู อาร์ ยังลุ้นได้ตลอด ยู อาร์ คือของแถม เกโคกาชิระ คิวคอน ลูจาบูน การปฏิบัติของซุยเรน และฟุบ โอ้โห บ้าเอ้ย ซ้ำอีก <laughs> เอส อาร์ เอส อาร์ มาแต่วัน หนามเหล็ก โอ้ ดันทะลึ่งซ้ำ อะไร โอ้ ไปไว เหลือ ยู อาร์ และทอง อิโตมารุ คิริลิกิ โคทอย ฟราเจส ซาซาเระ โอ้ไม่ได้ตัว อ่ะ ไม่แน่เผื่อจะได้ SAR เพราะยังเหลือ เอ อาร์ อีกใบนี่ว่า เป็นไปได้ ไปได้เสมอ ผู้ดูแล เคโรมัตสึ ฟราเอเต้ คาบิกอน หมดภัยนำโชค มูจิมโบ ฮิโกซารุ ชิชาริเกอร์ ริกิคิริน โอ้โห หนามเหล็ก อี เอ็กซ์ การ์ด อาร์ อาร์ มาอีกใบ หนามเหล็กออก สองตัวเลย ให้ออก เอส อาร์ ครับ แหม ไม่มีใครเล่นน่ะสิ เซ็ง เอเลซาร์ไปลุ้นให้มันเก่งแบบไอ้แขนเหล็ก คาจิชู มักแม็ก บูมแรงเอเนจี สหาราบารี <coughs> เผื่อมันอาจจะเก่งในอนาคต แบบแขนเหล็กราคาพุ่ง คิริลิกิ เกโคกาชิระ ชาเดส โปเกมอนแคชเชอร์ โมรุเปโกะ เงียบ ยังไม่มีอะไรหวือหวา <coughs> ไม่มีอะไรเลย มักแม็ก อีวี ฟลาเอเต้ เลิฟเลิฟบอล คาบิกอน โอ้โห เงียบ การ์ดขาวล้วน เดี๋ยววันศุกร์นี้ชุดใหม่ออกนี่ โคทอย คาจิชู ลูจาบูน กราเชียและฟุ๊บ โอ้โห เอ อาร์ เอ อาร์ คาจิชู ซ้ำอีก อืม ไอ้ตัวตัวแอปเปิล เป็นลูกแอปเปิล โปเกมอนแอปเปิล เคโรมัสสึ โรคอน อิลิลิกิ หมวกนิรภัยนำโชคแล้ว ฟึบ เลิฟโคลอส อ่า นะครับ หมวกจัมโบ้ ขาวล้วน เอโคกาชิระ หมดเยอะ อิชิซุยกาดี้ อ้าว อุอุ แล้วก็ โดโนช โอ้โห เงียบกิ๊บ สรุปได้นี้นะฮะ <coughs> ได้ เอส อาร์ แล้ว ออกแล้ว หมดแล้ว สิบห่อสุดท้ายลุ้นอะไรเนี่ย เอ อาร์ ก็ออกครบแล้ว โอ้โห แทบไม่ลุ้น ได้หนามเหล็ก เอส อาร์ ลุ้น ยู ไอ เดี๋ยวเนี่ย ใส่ชีทโชว์ซะเลย เวลาเหลือ ใส่สลีป สลีป อันนี้เป็นหนามเหล็ก อาร์ อาร์ รอลุ้นเผื่อมันเก่ง การ์ดที่นี้ไม่มี ห้าบาท สิบบาท เอ อาร์ ขายไม่ออก คาจิชู อ่ะ หมด สรุปตามนั้น ลุ้นพรุ่งนี้ สิบห่อครับ